กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน ผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตย นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันที่ 22 สิงหาคม 2564 คุยถึงเรื่องโควิดนะครับ โควิดวันที่ 22 นี้ ติดเพิ่ม 19,014 ราย หายป่วย 20,672 ราย สะสม 1,020,432 ราย หายป่วย 812,210 ราย เสียชีวิต 233 ราย กำลังรักษาอยู่ 200,339 ราย นี่คือวิกฤตอันใหญ่หลวงของประเทศนี้นะครับ ที่ ผู้นำประเทศอย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ บริหารประเทศ คือบริหารในลักษณะนี้ สังเกตดูวันนี้เป็นวันที่ 22 โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน เชื้อชาติจีนสัญชาติไทย นะฮะเป็นวัน ศาสตร์จีนนะครับ วันนี้เทศกาลศาสตร์จีน ก็สงสารบรรพบุรุษเราเหลือเกิน นะครับ เพราะทำไมจึงว่าแบบนั้น การบริหารประเทศของนายประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เข้ามา7 ปีเศษ ยิ่งวันยิ่งตกต่ำ เดือดร้อนไปจนถึง3ภพ เช่นโลกมนุษย์ โลกสวรรค์ นรก เหตุผลทำไมจึงว่าแบบนั้นนะครับเช่นการ ไหว้บรรพบุรุษ การคิดถึงพ่อแม่พี่น้องที่จากไป แทนที่วันนี้เราจะมีเงินทองพอที่จะ กราบไหว้ ให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น สรุปแล้วว่าทุกวันนี้ เราไม่มีเงินที่จะซื้อ ขนมนมเนยของข้าวหวานเพื่อจะไหว้บรรพบุรุษเรา แม้กระทั่ง ไหว้เทวดาบนสวรรค์ เพราะในโลกมนุษย์ยังไม่มีกินเลย ถือว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศนี้สะทบสะเทือนถึง3ภพ นะครับ อย่างที่ว่านะครับว่า ยุคทักษิณ นะครับหมูเวลาไหว้ทีหมูเป็นตัว ไก่เป็นร้อยเป็ดเป็นพัน แต่ยุค ลุงตู่ จากเมื่อก่อน เป็นตัวเป็นร้อยเป็นพัน ลดลงมาเรื่อยๆ ปีที่แล้วเหลืออยู่2 ขีด หมู3 ชั้น ไก่น่องเดียว เป็ดน่องเดียว ผลไม้อย่างละชิ้น มาปีนี้ 2564 บรรดาเหล่าญาติพี่น้อง วงตระกูลบรรพบุรุษที่จากไป อดอยาก ก็คิดดูเอานะฮะว่ายุคนี้มันแสนเข็ญจริงๆ มันไม่ใช่ว่าแกล้งพูด ตามที่พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ามันทุกข์ยากลำบากแบบไหน แม้กระทั่งเราเป็นมนุษย์อยู่ในปัจจุบันหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้ายังไม่พอ นะครับหนำซ้ำต้องมีปัญหาต่างๆนานาตามมาโรคภัยไข้เจ็บมากมายก่ายกอง นี่ก็คือเป็นสภาวะการเป็นผู้นำที่ด้อยค่านะครับ เป็นการเป็นผู้นำที่ไม่สร้างความเจริญให้แก่บ้านเมืองนะครับ สร้างความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า นี่ก็คือเหตุผลที่นำกล่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า ยุคนี้มันแสนเข็ญจริงๆมันไม่ใช่ว่า แกล้งพูดหรือ โจมตีนายประยุทธ์ ต่างๆนานาเปล่าเลยมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริง เรื่องที่ เรานั้นสัมผัสได้ทุกวันนี้ ว่ามันเป็นอย่างไร อยู่แบบไหนทำอย่างไร นะครับ ส่วนเรื่องม็อบวันนี้ ที่สำโรงเวลา 14 นาฬิกา นะครับเป็นม็อบในลักษณะคาร์ม็อบ ก็มีเชียงรายก็มีนะครับ ส่วน ในกรุงเทพนั้นยังไม่ได้ข่าวเลยยังเงียบอยู่ แต่ถามว่าเย็นเมื่อวานนี้ก็มีการปะทะ เล็กน้อยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้กลยุทธ์วิธีปราบ เยาวชนคนรุ่นใหม่แบบใหม่ เกิดจากกระแสพี่น้องประชาชน ชาวแฟลตดินแดงได้ ขอร้องว่า สร้างความเดือดร้อนให้กับ คนอยู่ในแฟลต ที่อยู่อาศัยไม่ว่าคนติดเตียงเด็กตัวเล็กๆต้องโดนแก๊สน้ำตาที่เจ้าหน้าที่ได้ยิงใส่โดยไม่เลือกหน้าว่าคนชุมนุมหรือไม่ชุมนุมเขาเรียกว่าหว่านแหยิงกราดอย่างเดียวโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง จึงเกิดกระแสการโจมตีอย่างมาก ของพี่น้องประชาชน จึงทำให้ฝ่าย เจ้าหน้าที่คผ.หรือผู้ระดับผู้บัญชาการจึงเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่โดยการยกตู้คอนเทนเนอร์ออกทั้งหมดที่ราบหนึ่ง นะครับที่ราบหนึ่งบ้านของนายประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ยกออกหมด แต่เจ้าหน้าที่วางแผนในลักษณะ นอกเครื่องแบบ ปลอมตัวเป็นม็อบบ้างในลักษณะนั้นแล้วก็คผ.เต็มชุด ก็ใช้สกัด จับตี กระทืบอัดต่างๆนานานะครับการไหวตัวของลูกหลานเราบางคนก็ไหวตัวบางคนไหวตัวไม่ทันก็ถูกจับไปเมื่อคืนนี้ คนที่ถูกทำร้ายหรือว่าคนถูก ยิงด้วยกระสุนแต่รอดพ้น เชื่อเลยว่าบุคคลเหล่านี้เขาจะไปชักชวนกันมา เยาวชน 14 15 จนถึง 17 18 19 20 นี้เยอะมาก นะครับส่วนคนแก่ๆอย่างพวกผมหรือว่าคนอายุ 40 กว่านี่มีน้อยเพียงแต่ไปดูสังเกตการ ไปสังเกตการดูว่ามันถึงขั้นร้ายแรงขนาดไหนอย่างไร ในลักษณะนี้นะครับ เย็นนี้ถ้าผมมีกำลังพอผมก็จะไปสังเกตการ เช่นเดียวกันที่สามเหลี่ยมดินแดง ไปจนถึงราบหนึ่งเพื่อจะได้ดูว่า บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรบ้างเพราะผมเองก็ติดงานที่ต้องผลิต สิ้นเดือนนี้ให้จบงานเหล่านี้เพื่อส่งลูกค้า ผมจึงไม่ได้ออกไปม็อบเท่าไหร่นักนะครับ ก็พี่น้องประชาชนผมเองมีจุดยืนที่จะสร้างช่องของผมเอง จาก YouTube กติกาของช่อง YouTube ต้องมีคนเข้าไปกดดูกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งต้องได้ 1,000 คนขึ้นไป ทาง YouTube เขาจึงยอมรับให้ผมมีช่องเป็นของตัวเอง ผมจึงขอความกรุณา จากพี่น้องประชาชน ว่าช่องผมจะเปิดได้หรือไม่ได้อยู่ที่พี่น้องประชาชน สิ้นเดือนนี้หรือเข้าเดือนกันยาแล้วคงจะรู้ว่าผมจะเปิดได้หรือไม่ได้ นะครับก็อยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะสนับสนุนผมไหม ถ้าสนับสนุนผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เตือนเวลาผมส่งคลิปเข้าไปมันจะดังขึ้น เพื่อเตือนให้ท่านว่าผมได้ส่งคลิปเข้าไปแล้วท่านสามารถเวลาว่างๆก็สามารถเอามาดูได้ เนื้อหาสาระที่ผมนำเสนออยู่ทุกวัน วันละ10นาที15นาที20นาทีแล้วแต่ ความสะดวกความ คล่องตัวของผม เพราะผมแบ่งเวลาคนเดียวหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าทำงานของตัวเองไม่ว่าทำคลิปไม่ว่าต้องออกไปม็อบ นะครับผมเองก็ต้องตื่นตี 2ทุกวัน เพื่อทำงาน แล้วก็ต้องเก็บกำลังไว้เพื่อม็อบใหญ่วันที่ 29 จะมาถึงนี้นะครับ ส่วนนายประยุทธ์จันทร์โอชาในข้อคิดของผมคิดว่าเดือนกันยานี้คงไปไม่รอด นะครับผมยังยืนหยัดเช่นเดียวกันว่าไปไม่รอดแน่นอน หลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์ดูจาก ภาพรวมๆต่างๆไม่ว่าสส ก็ตัวใครตัวมันนะครับแม้กระทั่งเข้าประชุม เกือบไม่ครบองค์ประชุม นะครับ ไม่ครบองค์ประชุมโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลเองสสรัฐบาล คือคล้ายๆว่าเรือมันพังแล้วในลักษณะนั้นนอกจากรั่วแล้วยังพัง แล้วก็ทุกคนเอาตัวรอด ทุกคนหนีนายประยุทธ์ทุกคนหนีหมด เหลือแต่ กลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองที่ยังอวยนายประยุทธ์และยังเชื่อมั่นนายประยุทธ์และก็จงรักภักดีกับนายประยุทธ์ แม้กระทั่งทหารเองตอนนี้สามเหล่าทัพก็มีการ ขยับ นะครับขยับไปขยับมาแล้วว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยานี้นะครับพี่น้องประชาชน ช่วงนี้ พี่น้องจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ต้องคำนวณการดำรงชีวิตอยู่เป็นอย่างไรบ้านเมืองเป็นอย่างไรเราจะต้องเขียมแบบไหนเราต้องเซฟเรายังไงเราต้องประกอบอาชีพอะไรได้บ้างที่พอจะประทังชีวิตไว้ได้ นะครับ ถ้าพี่น้องไม่คิดเลย นะครับก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไร นะครับ การเมืองมันเป็นเรื่องใกล้ตัว เราจะอิ่มเราจะสุขเราจะสบายลูกหลานจะมีอนาคตมันอยู่ที่การเมือง การเมืองถึงมันจะโสมมถึงมันจะสกปรกแต่เราต้องใช้วิจารณญาณในการคัดเลือกบุคคลที่มีอุดมการณ์ บุคคลที่ซื่อสัตย์กับพี่น้องประชาชนบุคคลที่ ไม่เอารัดเอาเปรียบสังคม ไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะสสนะครับถ้าพี่น้องไม่รู้จักคัดเลือกเห็นแก่เงินเวลาเขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วจะเอาเงินเข้ามาเอาได้แต่เราไม่ลงให้เขาเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ถ้าพี่น้องยังคิดว่าเงินนั้นเป็นใหญ่แต่อนาคตชาติ ก็ดับสูญไป นะครับชาติเราก็ดับสูญไป ประเทศชาติจะอยู่ได้อยู่ที่คนรุ่นใหม่ อยู่ที่ลูกหลานเราปัจจุบันนี้นะครับ ที่เขาจะต้องเดินต่อดำรงชีวิตต่อ ไม่เหมือนของเราของเราก็คือฝาหีบเริ่มอ้าออกแล้วนะครับเรียกพี่ เรียกน้องฝาหีบยังปิดอยู่ เรียกพี่มันก็อ้าออกมานิดนึง เรียกน้ามันก็อ้ามาอีกนะครับเรียกลุงก็เปิดออกมาอีกถ้าเรียกตาเรียกปู่มันก็อ้าลงไปอีกถ้าปู่ทวดก็คือฝาหีบเปิดแล้ว เตรียมตัวเข้าไปนอน นั่นคือยุคของเรา 50-60 เป็นยุคของเราที่จะต้องเข้าไปยังหีบนั้นนะครับแต่ยุคเยาวชน 15 16 17 18 นั้นก็ยังเดินในสังคมนี้ในประเทศนี้อีกยาวนาน บางคนเรียนจบมีพรสวรรค์มีความสามารถเก่งอาจจะเป็นนักการเมืองอาจจะเป็นนัก เป็นหมอเป็นอะไรจิปาถะแม้กระทั่งเป็นผู้นำประเทศก็มี ในเยาวชนเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะมองข้ามเขาได้ เราอย่าคิดว่าเขานั้นไม่มีความสามารถ ผมเชื่อมั่นเด็กเยาวชนทุกวันนี้มีความสามารถ 99% นะครับ เพราะ แววแต่ละคนนั้นมันมีความฉลาดไม่เหมือนกัน ความเก่งความฉลาดความสามารถ มันไม่เหมือนกันและคนเราเกิดมาบุญไม่เหมือนกัน นะครับเราก็อย่ามองข้ามหรือเราดูถูกดูแคลนลูกหลานเรา นะครับเราควรจะส่งเสริมเขาเท่าที่เราจะส่งเสริมได้ เปรียบเสมือนเราเป็นบันไดให้เขาก้าว นะครับพอเขาก้าวได้แล้วเขาจะต้องก้าวต่อและเดินต่อนั่นคือบทบาท ชีวิตของเขา เป็นบทบาทเป็นละครที่เขาจะต้องแสดงต่อเพื่อให้ชาติไทย จะเจริญหรือล่มจมก็อยู่คนยุคปัจจุบันนี้ เพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลนะครับ คนแก่ๆตามทันไม่ได้เหมือนโบราณเขาบอกว่า เมื่อก่อน ถ้าเด็กๆไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องถามพ่อแม่ ถามพี่ป้าน้าอา แต่มายุคปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับยุคมันทันสมัยเกินของการเป็นมนุษย์ เท่ากับว่าคนแก่ต้องไปถามเด็ก นะครับคนแก่ต้องไปถามเด็กแม้กระทั่งภาษาไทยก็ เพี้ยนไปหมด เด็กเขาจะรู้กันเวลาเขาสื่อสาร โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ แม้กระทั่งรถยนต์นะครับ เราขับได้แต่เราเล่นเครื่องเสียง เรื่องซีดี เรื่องต่างๆ นานาแอปนั้นแอปนี้อยู่ในนั้นมากมายนะครับ เรารู้แค่ขับ แต่เราไม่รู้หมด แต่เด็กรุ่นใหม่นี้รู้หมด ว่ามันต้องโหลดแบบไหน ต้องใช้อย่างไร มันสลับกลับกันหมดแล้ว มันสับเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับ จึงขอใช้เวลา 15-16 นาทีทำคลิปเพื่อจะเปิดช่องเป็นของตัวเอง ก็ขอพี่น้องประชาชนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จากผมศักดินาเสื้อแดง สวัสดีครับ